เฮ้ยทุกคน TikToker ชื่อดังมาดามฟันนี่นะฮะทำหนังผีเอ้ย
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ผมรู้สึกมั่นใจในตัวกิ่งมากเลย
โอ้ โห กุมารนะฮะ เด่นคุณก็มา
คุณไม่กลัวว่ากิ่งจะปฏิเสธบ้างเหรอคะ
โอ้
กิ่งชอบนะ พาลูกไปโรงเรียน
โอ้
แม่กิ่งหายไปไหนมาแม่กิ่งโดนทิ้งเก็บไปแล้วใช่ไหม
คอยดูเขาโตเป็นผู้ใหญ่
โห
ชีวิตมันคงมีความสุขกว่านี้เนาะ
มีความหลอนนะจ๊ะ มาตังมาตุมา โอ
ลูกก้รอกที่เอามาทำพิธีปลุกเสกดีๆ ลูกค้าบางคนเสนอราคาให้เป็นแสนเลยนะคะ
อุ้ยขนลุก
เป็นแสน
โอ้ยช็อตสวยนะเนี่ย โอ้โห รักลวงหลอนโอ้นี่ยังกับซอมบี้โอ้ย
ลุงบุกไปบ้านคุณเขาจริงหรือเปล่า
ไม่เคยบุก
มึงเอาลูกกูไปไว้ไหน
แล้วไม่เคยเห็นอีดอกนี้ด้วย
โอ้
ที่ผ่านมาทั้งประสาทหลอนทั้งสมองเสื่อม
มีความลัทธินะฮะผสมไซโคโอ้
ยังไม่เข็ดเหรอ
มีความ surreal เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย ยังไงจ๊ะเฮ้ย โอ้ โอ้หน้าทองด้วยโอ้ย กุมารนะฮะโอ้โหเนี่ยเอ้ย ฟิล์มบายทิติพันธ์รักษาสัตว์นะครับผมรอดูเลยครับพี่โอมาดามฟันนี่นะกำกับหนังครั้งแรก21 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ